แจ้งข่าว แจ้งข่าว ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แถลงมติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีมติขยายระยะเวลาดำเนินการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน แก่เกษตรกร จำนวน สี่ กลุ่มดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกษตรกรกลุ่มที่ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีรับเงินโอนจำนวน หนึ่งจุดห้า แสนราย โดยจะเปิดรับจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หกสาม สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วแต่ยังไม่แจ้งขอให้แจ้งด่วน โอนเงินให้ทีเดียว หนึ่งจุดห้า หมื่นบาท หากหมดเวลาดังกล่าวแล้วจะยุติการโอนทันที สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่สอง คือเกษตรกรที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้อย่างสมบูรณ์ ทันวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมา โดยจะจ่ายให้ไม่เกิน สามหมื่น กว่าราย คือจ่ายรวดเดียวเช่นเดียวกันภายในวันที่ สิบห้า กันยายน หกสาม ส่วนเกษตรกรกลุ่มที่สาม คือเกษตรกรที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร เนื่องจากเกิดความซ้ำซ้อนจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย จ่ายรวดเดียวเช่นเดียวกันภายในวันที่ สิบห้า กันยายน หกสาม นี้ สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่สี่ คือเกษตรกรที่มายื่นอุทธรณ์ที่ผ่านการพิจารณาแล้ว แต่กระทรวงเกษตรจ่ายเงินยังไม่ทัน ก็จะขยายเวลาจ่ายทีเดียวภายในวันที่ สิบห้า กันยายน หกสาม จำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า ราย หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ